ส่วนประกอบต่างๆของไมโครมิเตอร์นะครับจากภาพที่เห็นเป็นลักษณะของไมโครมิเตอร์วัดนอกนะครับวัดนอกซึ่งมีขนาดเล็กสุดนั้นมีช่วงของการวัดนะครับ0 ถึง 1 นิ้วถ้าเป็นระบบนิ้ว นะครับถ้าเป็นระบบเมตริกหรือมิลลิเมตรนั้นจะมีช่วงของการวัดนั้น0 ถึง 25 มิลลิเมตร นะครับซึ่งมีลักษณะส่วนประกอบเหมือนกันครับมาดูนะครับส่วนแรกที่ผมชี้นี้ นะครับเห็นไหมครับเป็นลักษณะรูปตัวโค้งนะครับวัสดุสีดำๆเป็นโครง นะครับเป็นโครงเราจึงเรียกว่าโครง นะครับโครงสร้างโครงหรือว่าเฟรม นะครับโครงของไมโครมิเตอร์นะครับซึ่งเฟรมหรือโครงตรงนี้จะเป็นส่วนสำหรับนะครับติดนะครับใช้ในการ วัดขนาดของชิ้นงานนะครับซึ่งลักษณะของชิ้นงานนั้นจะต้องอยู่ในช่วงของช่องว่างที่ผมชี้ตรงนี้ นะครับเพราะนั้นลักษณะของเฟรมนั้นจะต้องเป็นลักษณะของวัสดุซึ่งมีความแข็งแรงนะครับไม่มีการ บิด นะครับไม่มีการโก่งงอ นะครับเฟรมนั้นจะต้องแข็งแรงด้วยเพราะว่าจะมีผลของเรื่องของขนาดนั่นเอง นะครับส่วนที่ปลายนะครับส่วนต่อไปนะครับซึ่งติดอยู่ที่ปลายตรงนี้ เราเรียกว่าแกนรองรับ นะครับซึ่งมองดูแล้วจะเป็นลักษณะของวัสดุเพลากลมติดอยู่ที่ปลาย นะครับซึ่งวัสดุเพลากลมอยู่ที่ปลายตรงนี้จะทำจากวัสดุซึ่งมีความแข็งนะครับทนต่อการสึกหรอเพราะว่าลักษณะของชิ้นงานที่จะวัดนั้นจะต้องมาสัมผัสที่ปลาย นะครับเพราะในที่ปลายนั้นจะต้องไม่มีการสึกหรอ นะครับขนาดที่ได้ก็จะมีความเที่ยงตรง นะครับส่วนประกอบต่อไปเลยครับที่ผมชี้นี้ เราเรียกว่าแกนหมุน นะครับสัมผัส ซึ่งสามารถที่จะเคลื่อนที่เดินหน้าและถอยหลังได้ตามลักษณะของการหมุนของชิ้นงาน ซึ่งดูจากภาพแล้วจะเห็นว่าเป็นลักษณะของวัสดุซึ่งมีความเงา นะครับความเงาไม่เป็นสนิมเป็นเหล็กซึ่งมีความแข็งด้วยนะครับทนต่อการสึกหรอ นะครับ ส่วนประกอบต่อไปครับ ที่ผมชี้อยู่นี้คือลักษณะของแหวนล็อกการเคลื่อนที่ นะครับแหวนล็อกซึ่งลักษณะของแหวนล็อก การเคลื่อนที่นี้นะครับประโยชน์ก็เพื่อเมื่อต้องการล็อกแล้วจะหยุดการเคลื่อนที่ของการหมุนของไมโครมิเตอร์การเคลื่อนที่ ของแกนสัมผัส นะครับซึ่งลักษณะของการล็อกรูปแบบการล็อกนั้นมีอยู่2แบบแบบแรกที่เห็นก็คือลักษณะเป็นแหวนจากภาพที่เห็น และแบบที่2อาจจะเป็นก้านล็อกก็ได้นะครับแต่แบบที่นี้เป็นลักษณะของแหวนล็อก มาดูลักษณะของการทำงานแบบของลักษณะของแหวนล็อกกันครับดูนะครับจากภาพที่เห็นตรงนี้เพราะนั้นถ้าผมต้องการคลายนะครับอันนี้คือลักษณะของการ คลายล็อกเพราะนั้นเมื่อคลายล็อกแล้วแกนสัมผัสนั้นก็สามารถที่จะเป็นไงครับเคลื่อนที่เดินหน้า หรือถอยหลังได้ เห็นไหมครับแต่เมื่อไรที่เราต้องการเมื่อวัดขนาดชิ้นงานแล้ว นะครับได้ตั้งจุดที่กันแล้วเราต้องการล็อกนะครับผมก็จะล็อก นะครับล็อกเรียบร้อยก็จะไม่สามารถเป็นไงครับ หมุน เคลื่อนที่ของแกนสัมผัสชิ้นงานได้ นะครับและเช่นเดียวกันถ้าต้องการคลายนะครับ การเคลื่อนที่ต้องคลาย นะครับคลายล็อก ก็สามารถจะเคลื่อนที่ออก หรือเดินหน้าได้ อันนั้นคือลักษณะการทำงานของแหวนล็อกการเคลื่อนที่ นะครับ จุดต่อไปครับส่วนประกอบนะครับซึ่งเป็นลักษณะจากภาพเห็นนั้นเป็นสเกล นะครับเป็นสเกลของแกน นะครับไมโครมิเตอร์ ซึ่งสเกลนี้จะเหมือนกันเลยครับการแบ่งสเกลของเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ นะครับเหมือนกันเลยนะครับเอาสเกลของเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นั้นมาใส่บน แกน นะครับบนแกนของไมโครมิเตอร์ นั่นเอง นะครับซึ่งรายละเอียดจะได้กล่าวต่อไปครับ นะครับอันนี้เป็นหรือเรียกว่าสเกลหลัก บนไมโครมิเตอร์นะครับ จุดต่อไปครับเป็นสเกลเช่นเดียวกันครับแต่อยู่บนปลอกหมุน ซึ่งสามารถที่จะเป็นไงครับดูจากภาพนะครับ หมุนเคลื่อนที่หมุนได้นั่นเองนะครับเพราะนั้นรอบตัวนั้นก็จะแบ่งเป็นขีดจำนวนเท่าๆกันทั้งหมด นะครับเท่าๆกันทั้งหมดเลยแต่ละช่องซึ่งลักษณะของการแบ่งนั้น จะได้กล่าวต่อไปนะครับว่าจะมีลักษณะของการแบ่งรูปการแบ่งนั้นเป็นอย่างไรบ้างขึ้นอยู่กับลักษณะของไมโคร นั้นๆนะครับ ส่วนประกอบต่อไปครับ นะครับที่ผมจับอยู่นี้ นะครับซึ่งดูจากภาพแล้วจะเห็นลักษณะของ พิมพ์ลาย สาเหตุต้องพิมพ์ลายก็เพราะว่าเพื่อสะดวกในการจับและไม่เกิดการลื่นไถล ครับจับได้สะดวกนั่นเอง นะครับอันนี้ก็เรียกว่าปลอกหมุนวัดแบบหยาบๆนะครับปลอกหมุนวัดแบบหยาบๆเพราะฉะนั้นปลอกวัดตรงนี้ก็เมื่อหมุนลงแล้วนะครับก็จะทำให้เป็นไงครับถ้าสังเกตที่ปลายแล้ว นะครับแกนสัมผัส นะครับก็จะเกิดการเคลื่อนที่ด้วย เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไว้ในการหมุนวัดตรงนี้ถ้าเราต้องการวัดขนาดงานนั้นเป็นศาสตร์ของการวัดแบบหยาบๆนะครับจากภาพที่เห็นผมจะลองวัดให้ดูเลยนะครับ ผมจะไม่จะเป็นลักษณะของการวัดความโตของดอกสว่าน นะครับผมหมุนแล้วนะครับ ใส่ขนาดงานไปหมุนแบบหยาบๆก่อน นะครับพอเราหมุนหยาบๆแล้วแกนสัมผัสกับสัมผัสชิ้นงานแล้ว นะครับ ผู้วัดนั้นจะต้องเปลี่ยน จุดวัดนั้น มาอยู่ที่ด้ามที่ปลายซึ่งจะสังเกตว่ามีลักษณะของตัวพิมพ์ลายเช่นเดียวกัน นะครับพิมพ์ลายตัวนี้ก็จะทำให้ปลอกวัดนั้นเกิดการเคลื่อนที่ เราเรียกว่าจุดที่ปลายตัวนี้เราเรียกว่า ratchet stop คำว่า ratchet stop นั้นหมายถึง ratchet นั้นแปลภาษาไทยก็คือถึง stop ก็คือหยุด เพราะนั้นถ้าเราหมุนปลอกหมุนวัดสังเกตนะครับปลอกวัดจะหมุนเหมือนกับลักษณะการใช้ ที่ปลอกหมุนวัดเช่นเดียวกัน นะครับแต่ถ้าแกนสัมผัสจะสัมผัสชิ้นงานแล้วจะต้องมาเปลี่ยนที่ปลายนะครับผมหมุนนะครับ สังเกตว่าหมุนแล้ว นะครับสัมผัสแล้วครับ สัมผัสแล้วจะได้ยินเสียงนะครับฟังเสียงนะครับ เห็นไหมครับประมาณ3คลิก นะครับคลิกคลิกคลิก3คลิก แล้วก็อ่านขนาดของชิ้นงาน บนสเกล นะครับผู้วัดก็สามารถอ่านขนาดได้ ถ้าไม่สามารถอ่านขนาดได้ ก็อาจจะทำการเป็นไงครับ ล็อก นะครับล็อก และก็เอา นะครับ ค่อยๆเอาชิ้นงานออกแล้วก็วัดขนาดอ่านขนาดชิ้นงานได้ข้างนอกได้ นะครับ การที่ นะครับลักษณะของการใช้ นะครับ ratchet stop ตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันนะครับเป็นตัวป้องกันไม่ให้เป็นไงครับแกนสัมผัส กับชิ้นงานนั้น ออกแรงหมุน นะครับหมุนสัมผัสกับ ชิ้นงานมากเกินไป เพราะถ้าไม่มี ratchet stop แล้วนะครับนักศึกษานั้นจะต้องมาใช้ที่ปลอกวัดตัวนี้ เห็นครับซึ่งเป็นลักษณะของการหมุนแบบหยาบๆซึ่งถ้าแกนสัมผัสกับชิ้นงาน นะครับแกนสัมผัสชิ้นงานแล้วตัวนี้นะครับเมื่อสัมผัสชิ้นงานแล้วนักศึกษาบางคนอาจจะออกแรงมากเกินไป นะครับหมุนอีก จะมีผลทำให้ นะครับแกนสัมผัสนั้นเป็นไงครับ เกิดการโก่งงอและเสียหายได้ นะครับก็จะมีผลทำให้ลักษณะ เกิดการคลาดเคลื่อนและการเสียหายกับเครื่องมือวัด เพราะนั้น นะครับค่อยๆออกนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ เราหมุนปล่องวัดในขณะที่จะถึงสัมผัสชิ้นงานแล้ว นะครับผู้ปฏิบัติงานจะต้องมาเปลี่ยน นะครับจุดหมุนที่ ratchet stop ซึ่งอยู่ที่ปลายของไมโครมิเตอร์ นะครับและถ้าต้องการปลด นะครับเกิดการเคลื่อนที่นักศึกษาอย่าลืมนะครับมาคลาย ล็อกก่อน นะครับแล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ ครับ ที่กล่าวมาเป็นลักษณะของ ส่วนประกอบต่างๆของไมโครมิเตอร์ นะครับซึ่งทั้งระบบอังกฤษและก็ระบบเมตริกหรือมิลลิเมตร นะครับทั้งนิ้วและก็มิลลิเมตรจะมีลักษณะรูปร่างที่ เหมือนกันครับ